ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิตามินซีและอ ีผิวดูสวยด้วยวิพาดา
จุ๊บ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 
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บแล้วจะได้สดชื่นครับ
โอ้ยสนุกจริงเลยมันใช่เลย
อร่อยโคตร
ว้ายอะไร
ฟันปลอมมาระวัง นี่ดูดฟันปลอมจะหลุดนะนั่นน่ะ
สุนาเล คุณยังไม่ได้ไฟฟันแท้นะคุณยังเป็นฟันปลอมอยู่นะ
วางวางวาง
ยอมยอมยอม
เคี้ยวให้หมดแล้วสวัสดีคุณผู้ชมด้วยกันคุณผู้ชมมาแล้วสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน งงอ่ะว่าทำไมจะต้องจุ๊บจุ๊บจุ๊บไม่รู้
เป็ดในทุ่งมันต้องจุ๊บครับถ้าไม่จุ๊บมันจะไม่ได้รสชาติของเป็ดเนื้อเป็ด ครับ มันต้องจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วจะสดชื่น
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะ ร้านนี้หนูไปเจอมาที่เมืองกาญที่ท่าม่วง
ไปเอา ลุงมาจากไหน
พี่หนึ่งนี่เป็นเจ้าของร้าน
พี่หนึ่งมานี่พี่หนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไล่ทุ่ง
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
คนไปรอกินเยอะมากค่ะขายชามละ20 บาท
20 บาทพอครับ
โอ้ย20 บาทจะบ้า
ขายให้ชาวนากินตอนนี้บังเอิญ ผ่านไปผ่านมาคนแวะกินเยอะแยะเลย
มันประมาณไหน
ก็20 บาทเนี่ยในขนาดนี้นะครับ
อ่ะให้พี่เขาลองทำ
อ่ะงั้นทำมาหนึ่งชามชามละ20แบบขนาดไหนฮะ
เฉลี่ยแล้วชามหนึ่งกำไรกี่ตังค์จ๊ะ
ก็2 บาท 3 บาท 5 บาทก็พอแล้วครับ
เฮ้ ใครเขาขาย
เราอยู่ได้เขาอยู่ได้เศรษฐกิจอย่างนี้ต้องพลิกผันนะครับต้องช่วยกันไปครับ นี่ครับ
20 บาท
ได้เยอะมาก
ไม่อย่างนี้ปกติเขาขายกันทั่วไปก็ประมาณ 40 บาท
ผมว่า20ครับ
ให้ชิ้นเบลอเลยอ่ะ
นี่จานเนี้ย120
ตัวเลย
ตัวหนึ่งเราซื้อกลับบ้าน120 บาท
นั่นหนูถามพี่หนึ่งได้ไหมคุณแม่ว่าพี่หนึ่งไปได้สูตรไอ้เนี้ย
อันนี้มาจากไหน
มาจากไหน
อ๋อเมื่อก่อนทำโต๊ะจีนอยู่ครับ
อ๋อพี่หนึ่งทำโต๊ะ
ครับตอนโต๊ะจีน
แต่ว่าพี่หนึ่งเป็นคนที่ชอบทำอาหาร
ครับทำไปเรื่อยนะครับ อยากทำนู่นทำนี่ทำเหมือนลองผิดลองถูกมาก็ ประสบความสำเร็จ
อะไรทำก่อนพี่หนึ่งขาโต๊ะจีนหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก็เมื่อก่อนขายเป็นพะโล้ด้วย ขายเป็นพะโล้เสร็จก็มาทำเป็นร้านอาหาร ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้มมันสิง แล้วก็เบื่อเซ็งๆก็พลิกมาทำโต๊ะจีน
มา เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังค่ะ ก่อนหน้าที่พี่เขาจะมาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด 20 บาทเนี่ยพี่เขาทำงานมาเยอะเคยเปิดร้านครูแต๋วเนื้อต้มบ้านสิงห์มาก่อน รสชาติเลื่องลือมากเลยนะคุณผู้ชมสอสอหรือว่าคนดังเมืองกาญเนี่ยโอ้โหใครต่อใครก็ต้องมากินค่ะ จนสร้างเนื้อสร้างตัวได้เปิดมา 17 ปีเลยนะ รู้สึกอิ่มตัวค่ะ จึงเปลี่ยนมาทำโต๊ะจีนชื่อว่าชอหนึ่งบุฟเฟ่แล้วก็มาเจอพิษโควิดเข้านี่แหละค่ะทำให้พี่หนึ่งต้องหาทางเพิ่มรายได้ด้วยการขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดไล่ทุ่ง 20 บาท
อันนี้คือเป็ดอะไรคะ
เป็ดไล่ทุ่งครับ
มันยังไงอะ
เป็ดไล่ทุ่งก็เหมือนเป็ดเหมือนเป็น
เหมือนไก่บ้าน
ไก่บ้าน
ถ้าเปรียบเป็นไก่นะไก่บ้าน
ไก่บ้านครับ
ไม่มีไขมัน
ครับไขมันไม่มี
วิ่งตลอดเวลา
ครับต้องออกกำลังกายครับ
แน่น
แน่นเหนียวนุ่ม
ไขมันไม่มีไขมันมันอยู่นี่หมด
เป็ดอย่างอื่นได้ไหม
ไขมันมันเยอะ
เขาบอกเป็ดไล่ทุ่งมันน้อย
เนื้อมันอร่อยกว่า
ใช่เนื้อมันเหนียว
เนื้อ
มันอร่อย เหนียวนุ่มใช่ไหม
เหนียวนุ่ม
กี่ชั่วโมงคะ
ก็ถ้าเอากันจริงๆก็ข้ามวัน
พี่หนึ่งเขาตุ๋นเป็ดมาอย่างดีก่อนเสิร์ฟทุกจานเลยทำให้เวลากินเนี่ยนะเนื้อจะร่อนออกจากกระดูกหลุดเข้าปากทันทีเลยจนคนกินนี้ต้องจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ปกติเนี่ยเป็ดมันจะมีกลิ่นสาบ
ครับ
แล้วทำยังไงไม่ให้มันมีกลิ่นนะ
ก็เวลาล้างก็ต้องล้างให้สะอาด คุยมันไปล้างมันไปอย่างเงี้ย
คุยกับเป็ดเหรอ
น่าคุยไปครับ อะไรเงี้ยทำความสะอาดมันไง
มันจะมีต่อมที่มันทำให้สาบตรงแถวก้นมัน
ก้นครับ
อ๋อจริงไหมจ๊ะเจ๊เหรอ
จริงต้องตัดออกอย่าให้แตก
ก้นผมท้ายกินเลยไม่มีกินแน่นอน
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ครับ
ก้นลองดมเนี่ยดมตูดเป็ดเนี่ย
ตูดมัน
อ๋อมันจะมีต่อมเหม็นสาบแถวนี้เนาะ
เขาบอกว่ามันมีเทคนิคก็คือว่าอย่าให้น้ำมันตกค้างในท้องเหรอพี่
ครับครับครับต้องล้างให้เกลี้ยงให้สะอาดที่สุดเลยครับ
โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองเขาบอกขายดีมากถึงขนาดลูกค้าเนี่ยยอมยืนกินรอ
ครับเมื่อวันแม่ยืนกันเป็นแถวๆเลย
ยืนกินก็เอาเลยเหรอ
ครับ
ไม่มีที่นั่ง
แต่เห็นบอกว่าก่อนที่นั้นที่เป็นร้านอาหารเนี่ยก็คนใหญ่คนโตของจังหวัดมากินเลยนะ
ว้าว
ผู้ว่าย้ายมาต้องมานั่งกินร้านผม
เอาเซ่วันนึงขายได้กี่ตัวเป็ดพี่อะ
เอามาครึ่งเดียวเอาครึ่งเดียวเอาครึ่งเดียว
แบงค์ร้อยอะ
โอ้ ร้อยเป็นร้อยตัวเลย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยอยู่ลึกอยู่ไกลมาก
ครับ
แล้วพี่มั่นใจได้ไงว่าอุ๊ยโอ้โหทะเลไกลลึกขนาดนี้จะขายได้
คนตั้งใจกินเนี่ยโทรถามอร่อยขนาดไหนใกล้ไกลเขาก็ต้องไปกินเรา
ทำไมไม่คือตอนแรกๆเนี่ยเขาไล่ที่หรือไงหรือเราไม่มีที่ไปที่นาเราอยู่ไกลหรือไง
โอ้ไปซื้อไปแอบซื้อที่ไว้อยู่กลางทุ่งนาแล้วก็ไปนั่งนับรถดูว่ารถวันนี้พันกี่ร้อยคัน ถ้าได้สัก300 คันเนี่ยปุ๊บ มันต้องแวะกินเราสัก50 คันแล้ววะ ข้อวันละ50 จานพอ
การตลาดเขา
ครับครับ
ร่วมทำมาหากินโดยครีมกันแดดโจลิน่าพลัส
ป๋าวิวสวยมาก
ใจเลยใจเลยถ้ามาเชียงใหม่ต้องเช็คอินที่นี่ดอกไม้ลานนา
จริงๆแล้วอันนี้คือโรงบ่มใบยาสูบสมัยก่อนปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วก็เลยปรับมาเป็นที่พักมาเป็นคาเฟ่มาได้ไอ้ถ่ายให้ป๋าสวยมากป๋าสวยมาก ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนสวยทุกมุมแต่การที่เราจะทำให้หน้าเราสวยใสแข่งกับวิวได้เราต้องมีครีมกันแดดที่ดีค่ะ
นี่ครีมกันแดดจูลีน่าพลัส SPF 50+ PA บวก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 
เนื้อครีมบางเบาคุณผู้ชมค่ะไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ว่าแดดร้อนขนาดไหนก็จะไม่เป็นคราบคุมมันกันเหงื่อด้วยคุณผู้ชมค่ะไม่อุดตันนะคะ
เราชอบมากเพราะหน้าจะไม่วอก
ใช่แล้วป๋าจะชอบ
หน้าวอกเสียความเซลล์ทันทีเลยนะ
แดดเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้หน้าเราเป็นรอยฝ้ารอยกระได้
เมื่อก่อนตอนนี้มีเม็ดมากเลยอะเม็ดดำเลยนะ
ใช่
แต่ตอนนี้เราจะใช้ครีมกันแดดจูลีน่าพลัส มันจางลง
หน้าเราก็จะดูสดใส bright ขึ้นเลยครีมกันแดดโจลิน่าพลัสมีส่วนผสมที่เป็นสารสกัดนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียและมีวิตามินซีจากผลไม้ที่ชื่อว่าคาคาดูพลัมคุณผู้ชมมั่นใจได้เชื่อถือได้ว่ามีคุณภาพดีจริงๆเอาอย่างนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อเราสองคนคุณผู้ชมสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
Facebook Google Search ครีมกันแดดโจลิน่าพลัสได้เลย
ใช่แล้วค่ะแต่ถ้าหากว่าคุณอยากซื้อตอนนี้คุณผู้ชมค่ะซื้อ1แถม1อย่างนี้เลยคุณผู้ชมค่ะในราคา999 บาท add ไลน์กับเราตอนนี้เลยค่ะ at sign ข้างหน้านะคะโจลีน่าพลัสแล้วสั่งทันทีเลยค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะแหม่ม
999 บาทค่ะ
ซื้อหนึ่งได้อีกหน่อหนึ่ง
หลายคนถามว่าป่าใช้จริงไหม
โอ้โหใช้จริงอยู่บ้านทุกวันใช้จริงออกไปข้างนอกถ่ายรายการข้างนอกก็ใช้
ใช้ตลอดใช้ทุกทริปใช้จริงๆ
999 บาทโอ้โหคุณผู้ชมได้ถึง2หลอดโปรดีโปรเด็ดแบบนี้ซื้อฝากคนที่บ้านฝากลูกฝากหลานฝากแฟนโอ้ยคุ้มสุดๆไปเลยแหม่มบอกท้าให้ลองค่ะแล้วจะรู้ว่าทำไมทั้งคู่ถึงติดใจ
ร่วมทำมาหากินโดยคิวติน hair tonic serum เซรั่มช่วยดูแลเส้นผม
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไล่ทุ่ง20 บาทขายอยู่กลางทุ่งเลยค่ะที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีให้อยู่ลึกอยู่กลางทุ่งนาอย่างไรแต่ด้วยความอร่อยและราคาติดดินคนก็ตามไปกินจนล้นหลามมาก
ตอนนี้พี่หนึ่งยังรับทำโต๊ะจีนอยู่ไหม
รับอยู่ครับรับอยู่ครับ
ก็รับ
ก็รับด้วย
รับด้วยครับทีมงานเราเยอะครับ
หิวใช่ไหมเราเนี่ย
ทีมงานเราเยอะมาก
จะเริ่มรู้สึกนิดนึง ได้ไหมฮะ
ได้ฮะ
พี่เอามากินแล้วนะ
ร้อนครับกินแล้วต้องจุ๊บจุ๊บครับ
ใช่ไหมมันต้อง
ครับต้องจุ๊บครับ
พี่เคยคิดไหมว่าจะเลิกทำโต๊ะจีนแล้วมาเอาดีทางก๋วยเตี๋ยวเป็ดอย่างเดียวเลย
มันก็ทำใจลำบากอะเหมือนว่าโต๊ะจีนก็เหมือนมัน
ทิ้งไม่ได้
ทิ้งไม่ได้เหมือนกันนะก็เป็นห่วงลูกค้าเก่าๆครับลูกค้าเก่า
จริงๆทำไว้เถอะ
มันมีฐานอยู่
เพราะว่ามันมีช่วงของมัน
ครับมีช่วงมันครับ
ช่วงนี้อาจจะเป็นตรุษจีนอาจจะเฟื่องฟู
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างโควิดที่ผ่านมาเห็นบอกนอนนับเพดานเลยนะ
โควิดผ่านมานี่โดนสั่งฮัลโหลคืนนะครับโอ้เอาเยอะ
จัดงานไม่ได้
ฮัลโหลคืนนะครับอะไรเงี้ย
ได้ไหม
ก็เลยต้องเครียดนอนนับ
ถึงงานอยู่แล้ว
อะไรเงี้ย
โทรมาบอกว่าไม่ต้องมา
อีก3 วันซื้อของแล้วทำไงล่ะคืนยี่ปัวเจ๊คืนได้ไหมครับ
เขาบอกพี่เครียดถึงนอนโรงพยาบาลเลยเหรอ
เครียดตอนโรงพยาบาลเลย
หรอน้ำหนักลง
เบาหวานไขมันมาครบอ่ะ
กินเพียบเลย
น้ำหนัก
โอ้นอนกินนอนกินสบายเลย
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยมันถึงต้องเอาไว้ทุกอย่างโต๊ะจีนยังก็ต้องทำ
ได้ครับ
แต่ถ้าช่วงไหนเราไม่ได้ขายโต๊ะจีนโต๊ะจีนไม่ออกเราก็ขายเป็ด
ขายเป็ดไปเรื่อยๆครับ
โต๊ะจีนยังก็ขาย
เป็ดพะโล้
ใช่แล้วไซส์กำลังดีคุณผู้ชมขาน่ากินมากเลย
ถ้าเราจะไปที่ร้านน่ะเราถ้าเราไปไม่ถูกทำไงต้อง
นั่นสิหลงทำไง
โทรหาครับโทรหาปักบุญนะครับ
เบอร์
0965632646ครับ
นี่
อาจจะเข้าไปที่การแล้วเข้าไปที่การแล้ว
ไม่ต้องถึงเมืองกาญเอาแค่ท่าม่วง
ท่าม่วง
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 เอาถ้าเกิดหนูลงไปศรีสวัสดิ์ทำไงอ่ะ
ก็ต้องย้อนกลับมากินครับ
ย้อนกลับมาสิ ย้อนกลับมา
เฮ้ยพี่แล้วตอนนั้นพี่เอาเงินทุนที่ไหนมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอ่ะ
ก็ยืมพ่อยืมแม่ยืมเพื่อนยืมฝูงบริจาคกระเบื้องบริจาคเสาบริจาคอะไรเพื่อนๆก็บริจาคมา ครับช่วยๆกันมา
คุณผู้ชมแวะไปอุดหนุนเนี่ย20 บาทอ่ะคนงบน้อยอ่ะ
ครับคนงบน้อยครับ
แบงค์ร้อยไปอ่ะกิน3คนยังอิ่มอ่ะ
เขาบอกว่าคุณแม่กำแบงค์ร้อยกลับมากำแบงค์ร้อยไป2ใบนะ คุณแม่กินได้ทั้งเมนูร้านเขาเลยนะ
ครับ
จริงเหรอ
ก็วันนั้นคนกรุงเทพไปกินเนี่ย12 ชาม
ฮะ
คิดเสร็จปุ๊บ240หนูคิดใหม่ดิคิดผิดเปล่าเงี้ยไม่ผิดแล้วครับจาน20ทุกจานเลยครับ
แวะไปคุณผู้ชมค่ะแต่อันนี้ไม่20นะบอกก่อนนะ
ครับอันนี้ไม่20ครับ
20ไปก๋วยเตี๋ยว
แล้วอันนี้ก็ไม่ใช่50นะ
เป็นเป็ดอบวุ้นเส้น
อะไรนะจ๊ะพี่จ๋า
เนี่ยเป็ด
เขาบอกว่า
เป็ด
มันมีกุ้งอบวุ้นเส้น
อ๋อจริงเหรอ
เป็นเป็ด
เป็นเป็ดอบอยู่ข้างล่างแอบอยู่ เดี๋ยวพี่สุจะกินหมดแอบไปก่อน
เราเคยเห็นนะกุ้งอบวุ้นเส้น
นี่เป็ดอบครับ
แล้วอย่างเงี้ยเท่าไหร่อย่างเงี้ยเท่าไหร่
50 บาท
โอ้ยพี่
ทุกระวังครับจริงดัง
อุ้ย
เดี๋ยวพี่ฮายจะบอกว่า120อีกต้อง
นี่เป็ดชิ้นเบลอเลยอยู่ข้างล่างหลายชิ้นนะ
ว้าว
ครับ
โอ้ยพี่
พี่หนึ่ง
เดี๋ยวดิหนูพอก่อน
หนูเป็นคนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็ร้านเป็ดไล่ทุ่งของพี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดให้แบบคนแวะไปเยอะๆคุณผู้ชมเราขึ้นเบอร์ให้แล้วโทรถามขายทุกวันนะไม่หยุดนะ
ทุกวันครับ
พี่หนึ่งรู้สึกยังไงร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดของเรามีคนตามมากินเยอะแยะรู้สึก
ขนาดอยู่กลางทุ่งนา
สดชื่นครับสดชื่นมากๆเลยครับ
รู้สึกดีนะ
ดีครับดีมากครับสดชื่นมากครับ
เออใช่
ถ้าสมมติมีคนไปกินแล้วบอกว้ายไม่มีตังค์พี่ผมขอ
กินฟรีไปเลย
พี่หนึ่งตอนที่รายการโทรไปบอกว่าพี่มาออกรายการหน่อย
ครับโอ้ตอนนั้นรายการรู้กำลังโทรแทรกพอดีเลย ผมก็เลยต้องตัดรายการนั้นไป
อ๋ออีกหนึ่ง
มีรายการ
รายการก็โทรมาพอดีแทรกกันเลยเหรอ
ผมกำลังนั่งปั่นวุ้นเส้นนี่แหละ ครับปั่น
แล้วทำไมไม่เอาไว้ทั้งสองรายการโอเค
โอ้แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ
แล้วทำไมพี่หนึ่งถึงเลือกมารายการเราอะ
โอ้ก็พิธีกรสวยอย่างนั้นนะครับ
ไม่รักไม่ได้
เดี๋ยวอีกรายการไม่กลัวเขาน้อยใจเหรอ
ไม่เป็นไรครับ อีรายการก็ไปถ่ายทำที่ร้านเลย
รายการนี้ก็ไปถ่ายทำ
ที่รายการไปถ่ายทำ
แกจะไม่
ที่รายการไปถ่ายทำที่ร้านเลย
แกไม่มาในรายการแล้วนะถ้าอยากถ่ายแกยินดีต้อนรับแต่ให้ไปถ่ายทำที่ร้าน
เนี่ย ครับผม
ติดต่อเบอร์ได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
แต่เราก็อยากไปเยี่ยมพี่หนึ่งที่ร้าน
ครับว่างๆไปเที่ยวผ่านไว้ได้เลยครับ
ได้เลย
สำหรับสี่พิธีกรนี่ฟรี
วันนี้ขอบคุณพี่หนึ่งเลยขอบคุณพี่หนึ่งก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ขอบคุณค่ะ
ไล่ทุ่ง
ครับครับครับ
พี่หนึ่งอะ ใจดีน่ารักมากๆ
สุดยอดสุดยอดเลยอ่ะช่วงหน้า
เดี๋ยวในช่วงหน้าจะมีสาวแซ่บที่มีประเด็นร้อนแรงตลอดในสาวคนนี้นะคะแต่ว่าช่วงนี้เขาทำไมดูสวยขึ้นสดใสไม่รู้เหมือนกันนะ
ถามทุกเรื่อง
ถามทุกเรื่องนะคุณแม่นะอ่ะช่วงหน้าเดี๋ยวพบกับเธอค่ะ
ทำมาหากิน ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
ร่วมทำมาหากินโดย G Plus Sneaker Unlock Your Style
อีกครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสต้อนรับผู้หญิงเก่งแห่งปีคนหนึ่งเป็นเจ้าแม่ออนไลน์ อีกคนเป็นเจ้าแม่ในวงการนางร้าย
นางร้าย
น้ำหวานแล้วก็แตงโมสวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ว่าจะคุยกับเจ้าแม่คนไหนก่อนดี
เอาเจ้าแม่นางร้ายเป็นยังไงบ้างลูกคุณพ่อเป็นไงบ้าง
ช่วงนี้คุณพ่อก็ค่อนข้างทรุดนะคะแล้วก็โมก็ดูแลอยู่ที่บ้านก็ต้อง
เห็นบอกว่าการดูแลของโมนี่คือโมต้องหยุดรับงาน
ใช่ค่ะหยุดรับงานเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าปุบปับจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนของน้ำหวานค่ะน้ำหวานถ้าจะต้องรับบทสักบทหนึ่งในการเล่นละครอยากรับบทแบบแนวไหนคะ
ตามหน้าตาเลยค่ะพี่หนูแหม่ม ขอนางเอก แม่บอกลูกต้องลงมาใช่ไหมคะก็เป็นนางเอกที่ดูแบบร้ายๆแบบสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้
อย่ามาเป็นนางเอกเนาะแนะไม่เอานะ
ใช่ค่ะแล้วความจริงไม่ได้ค่ะ
สำหรับธุรกิจที่หนูจับอยู่หนู
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างในมือ
ตอนนี้เนี่ยจะมีตัว J Hair Serum
เลือก partner ยังไง
คือจริงๆน้ำหวานต้องบอกก่อนว่าเราต้องดูก่อนว่า partner คนนั้นเนี่ยเขาอินกับสินค้าของเรามากน้อยแค่ไหนก่อนโดยการที่เราต้องให้เขาทดลองใช้ แล้วก็ให้เขา feedback มาร่วมกับเราก่อนที่น้ำหวานจะทำสินค้าทุกตัวค่ะน้ำหวานจะมีการ test อยู่แล้วเพราะฉะนั้นน้ำหวานจะให้ partner แล้วก็คนรอบข้างของน้ำหวาน test ด้วยนะคะแล้วถ้าสมมติว่าเขาค่อนข้างที่จะใช้และเห็นผลไปกับเราเราถึงเริ่มที่จะเป็น partner กัน
อย่างเจแฮล่ะคะ
ค่ะพี่
ถ้าอย่างเจแฮ
เจแฮนี่ต้องบอกก่อนด้วยความที่น้ำหวานเนี่ยมีปัญหาเรื่องผมอยู่แล้วตอนลูกคนแรกเนี่ยพอลูกเริ่มโตนะคะมีลูกคนที่สองก็เริ่มกังวลแล้วก็อยากจะดูแล ปัญหาผมของเราเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามดูในท้องตลาดแล้วก็ยังไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนสำหรับคุณแม่หลังคลอด
เป็นไหมมันเป็นทุกคนไหมคะ
เป็นก็คุณแม่
ก็พอมาเจอตัวนี้ได้ไปพูดคุยกับนักวิจัยแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าชอบสารสกัดตัวนี้คือจะเป็นรากของฟูจิมัลเบอรี่ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเลย พอได้ตัวนี้มาเราก็เลยค่อนข้างที่จะเริ่มอยากจะใช้ด้วยตัวเองก่อนต้องทำมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วล่ะแล้วก็เริ่มมาดูสารสกัดที่ไทยตรงนี้ก็จะมีรากของฟูจิมัลเบอรี่นะคะซึ่งมีงานวิจัยรับรองมาจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็จะมีใบฝรั่งนี้ก็คือได้รับงานวิจัยได้รับการรับรองมาเหมือนกันว่าจะช่วยในเรื่องของเส้นผมของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะมีทั้งแชมพูค่ะแม่แล้วก็มีเซรั่มด้วยค่ะแม่
เนี่ยอย่างน้องน้ำหวานเนี่ยมีปัญหาคือแบบเรื่องเราแบบมีลูกเนาะ
ค่ะแม่
แล้วจะมัวจ้า
โอ้โหทั้งเวลาอาบน้ำค่ะแล้วเราก็ตกใจแล้วเราต้องทำงานต่อไปแล้วถ้าผมเราน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังดีที่เจอพี่น้ำหวานก่อน
พอดีว่ามีโอกาสได้เจอน้องแล้วน้องก็ค่อนข้างที่จะแบบเป็นกังวลเรื่องคุณพ่อเพราะเขาจะเป็นห่วงคุณพ่อมากเนาะแล้วเราก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าช่วงนี้แบบเครียดมากอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าลองใช้ดูไหมใช้แชมพูดูก่อนแล้วค่อยใช้เซรั่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ พอลองใช้แล้วน้องก็
ดีขึ้นเยอะ
คู่กันไป
ใช่
ใช้คู่กันเลย
ใช่ค่ะ
นานแค่ไหนคะน้ำหวานคะถึง
เริ่มรู้สึก
หรือบ่อย
คือจริงๆ ถ้าเป็นตัวแชมพูเนี่ยค่ะ พอเราได้สระไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าผมเราอาจจะร่วงน้อยลงค่ะแม่เพราะว่ามันจะไม่มีตัว
เป็นลำดับเราต้องใช้อย่างต่อเนื่อง
ใช้ต่อเนื่องค่ะ
คือบางทีคนที่มีปัญหาเรื่องผมอะพอผมมันร่วงน้อยลงแล้วมัน happy แล้วเพราะว่าตัวสารสกัดเนี้ยค่ะจะเป็นแบบธรรมชาติแล้วค่อนข้าง clean จะไม่มีตัวแอลกอฮอล์
กลิ่นหอมมาก
น้องรู้เหรอ
กลิ่นเป็นแบบว่า
ไม่มีแอลกอฮอล์
สมุนไพรนะคะ
พอสระเสร็จปุ๊บเป่าผมให้แห้งแล้วก็หยอดเซรั่มได้เลย
เซรั่มนี่ได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ
อ๋อเหรอ
หยอดได้เลยเหรอหยอดเสร็จแล้วเราก็นวด
เอาคลึงมานิดนึง
คลึงเสร็จแล้วก็นอนเย็นหัวเย็นสบายมีกลิ่นหอมๆของสมุนไพร
เบาๆเนาะกลิ่นเบาๆอ่อนๆเนาะ
จริงๆผู้หญิงเราคุณผู้ชมค่ะเส้นผมคือเรื่องสำคัญมากนะคะ
เห็นบอกว่าสารสกัดนอกจากรากฟูจิใบเมใบฝรั่งยังมีเห็ดหลินจือด้วย
ใช่ค่ะแม่เห็ดหลินจือนี่โหสรรพคุณเขาแบบเยอะมากๆแม่
ครอบคลุมมากเลยนะ
ใช่ค่ะแม่
เนี่ยไม่ใช่ว่าใช้ได้เฉพาะคุณผู้ชายเด็ก
ผู้หญิงก็ใช้ได้
ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ
ให้น้ำหวานมาพูดโปรดีกว่าน้ำหวาน
กับโปรโมชั่นพิเศษในตอนนี้นะคะพี่หนุ่มแหม่มคะปกติเนี่ย1กล่องผลิตภัณฑ์ J Hair Serum 30 ml เนี่ยราคาอยู่ที่ 2,880 บาทค่ะ พิเศษในรายการนะคะ วันนี้ค่ะเรามีของแถมให้ถึง 2 ต่อค่ะ ในกล่องของน้องท็อปจรนพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเราเนี่ยจะมีคูปองส่วนลดถึง 500 บาทนะคะ และยังไม่พอคุณยังได้ J Hair Serum ขนาด 30 ml ฟรีอีก 2 กล่องนะคะ ซื้อ 1 ได้ถึง 3 ค่ะ ในราคาเพียงแค่ 2,880 บาทเท่านั้น สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทน J Hair Serum ทั่วประเทศนะคะ เพียง search คำว่า J Hair Serum ผ่าน Facebook Google Search นะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้โดยตรงค่ะที่เบอร์ 02 114 1888 กับโปรโมชั่นพิเศษตรงนี้อย่าพลาดเด็ดขาดค่ะ เพราะเรามีให้แค่ 200 สายแรกเท่านั้นค่ะ พี่แมมค่ะ
เรื่องผม
จริงๆขวดนึงมันใช้นานแค่ไหนคะน้ำหวาน
คือจริงๆ ถ้าขวดหนึ่งเนี่ยถ้าใช้เรื่องผมมันอยู่ที่ปัญหาของแต่ละคนนะคะ แต่ที่น้ำหวานเคยคุยกับทางลูกค้าเนี่ยลูกค้าใช้ได้สูงสุด 2 เดือนกว่า
ว้าว
เพราะว่าบางทีแกมีปัญหาแค่เว้านิดนึง แล้วก็เติมคิ้วนิดนึงนี่ถ้าใครไปใช้คิ้วเนี่ยใช้ยาวเลย
มันขึ้นไหมถ้าคุณแม่จะใช้ตรงนี้
มันจะขึ้นเป็นไรอุย
ว่ามันเถิกมากเลยตอนนี้เนื่องจากว่าเราดึง
มีปัญหาที่เดียวกันกับหนู
ใช่
ตรงนี้
ง่าม
รอยแสกอะไรนะรอยไง
เนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าง่ามนะ
ใช่ค่ะ
เอามาดูโปรกันค่ะ
ปกติเนี่ย1กล่องผลิตภัณฑ์ J Hair Serum ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม 30 ml เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,880 บาทค่ะ พิเศษในรายการนะคะ วันนี้ค่ะเรามีของแถมให้ถึง 2 ต่อค่ะ ในกล่องของน้องท็อปจรนพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเราเนี่ยจะมีคูปองส่วนลดถึง 500 บาทนะคะ และยังไม่พอคุณยังได้ J Hair Serum ขนาด 30 ml ฟรีอีก 2 กล่องนะคะ เท่ากับซื้อ 1 ได้ถึง 3 ค่ะ ในราคาเพียงแค่ 2,880 บาทเท่านั้น สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทน J Hair Serum ตัวแทนออนไลน์ ทั่วประเทศนะคะ เพียง search คำว่า J Hair Serum ผ่าน Facebook Google Search นะคะ และสำหรับตัวแทนของเราเนี่ยจะมีบัตรตัวแทนกันทุกคนเลยอย่าลืมสอบถามด้วยนะคะ ว่ามีบัตรตัวแทนหรือเปล่านะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้โดยตรงค่ะที่เบอร์ 02 114 1888 กับโปรโมชั่นพิเศษตรงนี้อย่าพลาดเด็ดขาดค่ะ เพราะเรามีให้แค่ 200 สายแรกเท่านั้นค่ะ
น้ำหวานบอกว่าสำหรับช่วงโควิดที่ผ่านมา J Hair Serum เองได้มีส่วนร่วมในการนำไปมอบ
ค่ะแม่
แล้วก็นำรายได้
ใช่
ทำอะไรบ้างที่ผ่านมา
คือที่ผ่านมาตอนช่วงโควิดเนี่ยเรามีไปมูลนิธินะคะ เพื่อที่จะช่วย 20 ที่นะคะ ซึ่งตรงนี้เราเอารายได้ส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ J Hair ของเราที่ขายได้เนี่ยค่ะ ไปแจกเป็นเครื่องพ่นฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์เพราะหนูคิดว่ามันน่าจะสำคัญเลยค่ะแม่แล้วก็ตอนช่วงโควิดก็จะมีกับองค์กรทำดีของพี่บุ๋มปนัดดา กับมูลนิธิพี่ทอพี่ไทยค่ะ คือตรงนี้คือจะช่วยเรื่องของตัวข้าวสารอาหารแห้ง ก็คือจะเป็นเซตให้คนละ 1,000 ถุงใช่จะทำบุญตรงนี้กันค่อนข้างหนัก
ซื้อในรายการผู้หญิงทำมาหากินวันนี้ เป็นกำลังใจให้แล้วก็เมื่อไหร่ที่น้ำหวานอยากจะทำบุญก็ยินดีที่จะบอกทางเราเราก็เป็นทำบุญร่วมกัน
ยินดีเลยค่ะพี่น้ำหวานค่ะ
ส่วนแตงโมเราเป็นกำลังใจให้คุณพ่อและให้แตงโมเข้มแข็งลูกเข้มแข็งมากขอบคุณทั้งสองท่าน
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อนจากกันนะคะคำคมของเราก็มีนะคะ ทำงานกลางแจ้งแล้วเหงื่อไหลทำงานกลางใจเธอได้หรือเปล่า
ลาไปก่อนนะคะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะนี่ลาไปก่อนนะคะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ